สุดยอดหมอดูห้าคนระดับประเทศ ถ้าห้าคนนี้ตอบไม่ได้เนี่ย หมอดูทุกคนก็ควรจะลาออกจากประเทศได้เลยครับณ บัดนี้
เธอคือหมอดูแถวหน้าของไทย เธอกล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า
อัมพัชราภาพิมพ์สด
อาจจะบอกว่ารักซ้อนก็ได้ เก่าไม่เคลียร์ใหม่มีมา
เธอคือเจ้าของศาสตร์ที่มีอิทธิพลสถานวงการ
ศาสตร์นี้มีขึ้นมาได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่ามีขึ้นมาจากการทำบุญ
ครับ
นะคะ จากการสั่งสมบุญแล้วมีการเขาเรียกว่าตามรอยปาฏิหาริย์พญานาค
เธอคืออาจารย์รัตนมณีศรีสุโธนคราช เปิดบูธผ่าดวงเศรษฐีประจำเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นี้ พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท ดูดวงฟรี สอง ข้อ และสำหรับผู้ที่โทรลงทะเบียน ท่านจะได้รับขี้ผึ้งอโรคานาคราช มีส่วนผสมของน้ำมันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อองค์ดำนาลันทาจากอินเดีย พร้อมเพิ่มสรรพคุณโดยน้ำมันเลี้ยงผาของแท้ แก้เรื่องกระดูกปวดเส้นยอก และสำหรับท่านใดที่ต้องการเช่าบูชา ขวดละ สามร้อย บาทเท่านั้น เปิดศักราชความร่ำรวยพร้อมกันได้แล้ววันนี้ ในวันพฤหัสที่ สิบห้า และ ยี่สิบเก้า มกราคม และในวันศุกร์ที่ สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บี อเวนิว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรที่ สอง เบอร์นี้เท่านั้น ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศรัทธามีบารมีเกิด ปาฏิหาริย์แห่งมนตราอัญมณีนาคา จะส่งผลถึงตัวคุณ โดยอาจารย์รัตนมณี อีมนตรา หมอพญานาค
เป็นงานประจำทำงานที่กินเงินเดือน แต่อย่างที่บอกคือมันขึ้นเป็นสีขาวเนี่ย ไม่ไม่รู้สินะ แต่ว่าเขาจะต้องงานเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสร้างสรรค์และงานการกุศลมันเกี่ยวข้องตรงนี้
เท่าที่ฟังมาทั้งหมดห้าคน ถามคุณและกันคุณจอย ใครฟัง ฟังแล้วฟังขึ้นที่สุด ฟังแล้วเข้าหูที่สุด
กินเงินเดือน
อ่า อาจารย์รัตนมณี